พูดถึงวันนี้เลยค่ะได้มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างสองหนุ่ม
ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
คุณจะพูดดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ดีใจวนไป
ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ CJMOR ด้วยครับแล้วก็เพราะว่าเราหลังจากนี้ก็คือเราก็จะมีกิจกรรมที่ไปทำร่วมกับแฟนๆด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
ครับ ใช่ ครับ
กิจกรรม
กิจกรรมที่ทำให้ใจฟู
เป็นอะไรยังไง
กิจกรรมอะไร
ใช่
เป็นอะไร
คะ
เป็นกิจกรรมพาทุกคนไปทำความดีร่วมกันครับก็คือจะไปหาน้องๆที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่าจริงๆผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าใน1ปีเนี่ยผมมองว่าพวกเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมตรงนี้บ่อยๆซึ่งทาง CJMOR เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้พวกเราสองคนแล้วก็ให้กับผู้โชคดีทุกคนครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆแล้วก็ไปทำความดีร่วมกับพวกเราครับ
ครับ ครับผม
แฟนๆก็คงจะแบบว่าอยากจะไปกับเราด้วยอย่างนี้วันนั้นก็
ครับ
ทำบุญร่วมกัน
ครับ
ใช
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็เดือนตุลาก็จริงๆอันนี้เป็นแคมเปญฉลองวันเกิดของ
่
CJ MORE ด้วยครับ 18 ปีครับใช่แล้วก็เดือนตุลาที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นเดือนเกิดของข้าวตังด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ
ใช่ครบรอบ 18 ปี เกิดเขาด้วย
เผื่อแบบ
ก็ถือ
รวดไปทำบุญด้วยกันเลยครับผม
ครับ
จริงๆมีโอกาสได้ไปทำบุญสถานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะหรือว่าเป็นครั้งแรก
อืม
จริง
นานครับค่อนข้างจะนานแล้ว
นานๆครั้งครับ
อ๋อจะไปกับคุณแม่ครับใช่ใช่
ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปด้วยกันสองคน
ใช่
ครับแล้วก็แฟนคลับอะไรเงี้ยครับใช่เพราะปกติก็จะเข้าวัดปกติเข้าวัดทำบุญไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ ครับ เข้าจริงเข้าจริงๆอันนี้พูดจริงเข้าจริงๆครับ
พี่ก็เชื่อไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
อ่ะให้ฝากกิจกรรมหน่อย
ฝากกิจกรรมหน่อยครับ
ฝาก
ฝากแฟนๆร่วมกิจกรรมหน่อยครับ
ฝากอีกทีนึงฝากแฟน
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่
ครับ
Official ของ CJ MORE ครับผม
ใช่ครับก็จะมี2วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆครับวิธีการแรกก็คือซื้อสินค้าจากทาง CJMOR ครับครบ250 บาทต่อ1ใบเสร็จแล้วก็ add ไลน์ Official CJMOR ครับหลังจากนั้นเนี่ยกดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับก็เป็น
ครับ
challenge ใน TikTok ครับก็เข้าไปร่วมทำกันได้นะครับแล้วก็
ครับผม
มาร่วมกิจกรรมดีๆไปกับพวกเราทุกคนนะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะ
อ่ะขอถึง
ครับ
โอลิเฟน
ซีรีส์เนาะ pilot 2 ล้านวิวแล้ว
ครับ โอ
ใช
เอ่
้
อ
เออ
ขอบคุณครับ
เป็นไงคะเป็นไงกับ
ครับก็ ดีใจครับที่กระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยมีเหมือนมีคนรอดูเยอะอะไรเงี้ยครับใช่พวกเราก็
ครับ
ตอนนี้ก็คือทำงานกันอย่างหนักหน่วงมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้มันออกมาดีที่สุด
ใช่ครับ
ครับผมใช่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเรียกได้ว่าทุกคิวถ่ายที่เราไปเนี่ยก็คือทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำ
ครับผม
มันออกมาให้ดีที่สุดครับอย่างล่าสุดที่เราไปถ่ายกันมาก็มีซีนเดือดๆอยู่
ครับ
ซีนฮอตซีนฮอตในชีวิตคืออะไรคะ
เหมือนกัน ฮะ
ซีนฮอตในชีวิตคืออะไรคะ
ซีนฮอตในชีวิตคืออะไรเหรอครับ
คืออะไรคะ
ไม่อยาก spoil เลยอยากให้ทุกคนไปรอติดตามครับ
เขา spoil ในทวิตเตอร์แล้วไง
เขาก็ spoil เราแต่ได้ยินจากปากเรา
เออ ก็บอกว่าแซ่บนัวอะไรต่างๆแล้วเธอ
เสื้อซีนนั้นเสื้อเขาตังเป็นรอยสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยถอดมาเช็ดให้เฉยๆครับ
อ่า
ซีนไหนนะ
ที่เขาลง Official Twitter
อ๋อ
เสื้อเพื่อนเปื้อนครับก็เลยเอามาเช็ดให้ครับ
อ่า
ครับครับ
อันนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มมาคือจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นหรือเปล่า
เป็นแค่น้ำจิ้มทวิตเตอร์แซ่บแค่ไหนของจริงแซ่บกว่านั้นอีกจริง
เออ
การันตีความแซ่บโดย
ๆพูดจริงๆ ข้าวตังเลย
โดย
เดี๋ยว
หรอการันตีโดยคุณเลยเหรอ
<laughs> จะตีโดยผมเลย
เราจะเป็นคู่จิ้นสายแซ่บเหรอหรือยังไง
ผมว่า
เปลี่ยนแล้ว
การันตีโดย
อ่ะเป็นมวลรวม
มวลรวมแล้วกันครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับใช่
พริกกี่สวนกี่เม็ดจ๊ะความแซ่บของ
โอ้จริงๆตั้งแต่เล่นมาผมว่าเรื่องนี้คือสุดๆแล้วนะครับในชีวิต
โอ้ย
เออ
ผมเลยนะ
ครับใช่
เพราะว่าเหมือนกับเป็นซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยที่แบบเหมือนโตเต็มที่แล้วเหมือนแบบได้ใช้
เหมือนโตเต็มที่
ไม่ใช่
เหมือน
ไม่คืออย่างเรื่องก่อนๆเนี่ยอย่างเรื่องก่อนๆเราเล่นเป็นแบบ
เฟิร์สโตแล้ว
เป็นนักเรียน
นักเรียนวัยมัธยมต้นมัธยมปลายครับแต่อย่างเรื่องนี้เนี่ยเราเล่นเป็นแบบมหาลัยเหมือนกับ
ครับ
เออ
เป็นวัยที่กำลังได้ลองใช้ชีวิตจริงๆครับ
ครับก็เป็นอีกบทบาทที่พวกเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ใช่ครับ ครับ
ตอนที่รู้ว่ามันจะต้องมีอย่างเงี้ย ตื่นเต้นหรือตกใจไหมโอ้มันจะต้องแซ่บขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริง ตื่นเต้นครับแอบกังวลจริงๆแอบกังวลเพราะว่ากลัวว่าเราจะ
ทำออกมาได้ไม่เต็มที่
ทำออกมาได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันเหมือนแบบเปลี่ยน character เปลี่ยนบทบาทไปด้วยแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็มีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะทางพี่นิวพี่โจเองก็แบบคอยช่วยคอย
ครับ
support อยู่ตลอดครับ
ใช่ครับ
ความแซ่บนั้นกี่ take คะ
ครับ
ความฮอตแซ่บนั้นกี่ take คะที่
มันหลาย take ครับเพราะว่ามีหลายซีนครับ
เออซีนที่เขา spoil รูปออกมานั้นอะ
โอ้ยจริงๆหรอเราเป็นนักแสดงคุณภาพเหรอเพื่อนทีละ take เหรอ
ซีละ take ก็พอแล้ว take สอง take ความแซ่บ ความแซ่บมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
เออ
ผมส่งดีแหละเอาจริงๆเอาจริงๆแต่ผมว่า
ครับ
partner ที่ดีมันทำให้การแสดงมันส่งเสริมกันด้วย
อ่า
ครับครับใช่นอกจากความแซ่บก็ยังมีอีกหลายรสชาติเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเรามีแต่ความแซ่บไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ใช่มีเส้นเรื่องด้วยครับมีความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆด้วย
ใช่มีหลายอย่างให้ติดตาม ครับใช่
จะได้ดูกันอะไรเมื่อไหร่ยังไงคะเรื่องนี้
แฟนๆตั้งตา
แฟนๆ
น่าจะได้ดู
ถ้าว่า
เร็วๆนี้ครับน่าจะช่วงสิงหาคมครับ
ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มาก
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเดือนเดียว
ครับผม
อ่าพูดถึงก็
เออ
ก็ตังเนาะเพิ่งมีน้องแมวตัวใหม่ใช่ไหม
ครับใช่ครับน้องหวานจอยครับหวานจอยเออเพิ่ง
วันจอย
หวานจ่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปรักษาอยู่ครับเพราะน้องเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เมื่อเช้าเพิ่งอวดรูปอยู่เลย
ใช่ใช่ก็ใช่เพิ่งเปิดรูปอวดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอถ่ายส่งมา
ไปได้มายังไง ตัวนี้ไปได้มายัง
จากฟาร์มครับ
อ๋อ
ใช่จากฟาร์มก็เห็นรูปอะไรเนี่ยแหละครับชอบส่องครับใช
ทำไม่เป็นหวานจ่อยคะ
หวานจ๋อยเหรอครับถ้าไม่หวานจ๋อยจริงๆอ่ะ คิดไว้หลายชื่อครับจริงๆอยากได้ชื่อแมวภาษาไทยที่เขียนภาษาอังกฤษออกมาแล้วแบบดู
คอน
ดู
คอน
มีความแบบ
เฟิร์สยังไงอ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือ concept การตั้งชื่อของข้าวตังครับอย่างมันโถมันโถชื่อภาษาไทย
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นมันโถ
มอนโท
มันโถมันโถหวานจอยก็จะเป็นแบบชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นวันจอย
เออ ฟานฟาน
มันจอยมันจอย
ฟานจอยฟานจอยครับ
เป็นคำอ่านอะไรอย่างนี้
ย่าย่าบัตชื่อภาษาไทยก็จะเป็นหวานจอย
ใช่ หวานจ่อยครับ
ก็จะมีแบบ
ใช่จริง
type การตั้งชื่อประมาณนี้
พี่เฟิร์สเคยเล่นกับหวานจ่อยยังคะ
ยังไม่เคยเจอเลยครับเพราะว่าน้อง
ใช่น้องรักษาอยู่
น้องรักษาอยู่ครับ
ใช่ก่อนที่เราจะไปเจอเดี๋ยวน้องติดกันแล้วก็จะรักษายาวกันไป <laughs> ครับผมใช่
มีโอกาสไปดูแมวที่ห้องเขาบ่อยไหมคะ
ว่า
ชวนมาดูแมวไหม
ล่าสุดเขาเพิ่งถ่ายงานไป
เออ
ล่าสุดผมเจอมันโถไปเองครับมันโถลืมผมไปแล้วครับทุกคน
เออ อ่า อ่ะเราไม่โดนตกอยากไปเลี้ยงเองบ้างเหรอ
ล่าสุด
เออ
เขาเล่นกับแมวคนอื่นเราไม่คิดจะเลี้ยงเองบ้างเหรอ
จริงๆแล้วจริงๆเฟิร์สเคยมีความคิดนะครับว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ว่าพอกลับมามองจริงๆเหมือนกับเราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องให้ดีมันก็เลยแบบยังเรียกลาไว้ก่อนดีกว่ารอให้เรามีเวลาดูแลน้องเต็มที่ก่อนแล้วค่อยรับน้องมาเลี้ยงดีกว่าครับ
ก็อาศัยเล่นกับ
ครับ
ก็ใส่เล่นก่อน
ของคนอื่นไปก่อน
เล่นกับน้องไปก่อนเล่นกับมอนโชมอนโท
มอนโซ
เออ ลองชวนซิให้ไปดูแมวที่ห้อง
ไปก่อน
อะไรนะครับไปดูแมวที่ห้องเหรอครับ
โอ้โหชวนแบบนี้เลยเหรอ
คือเขาเป็น day one อยู่แล้วเขาเป็น day one ของมันโถอยู่แล้วเขาไปรับมาด้วยกัน
เออ
เดวันมันโถปัจจุบันมันโถลืมแล้ว แมวที่เคยหลับอยู่ในอ้อมอกลูบหัวนี่
<laughs>
เนาะ
ไม่เล่นด้วย
มันโถหลับง่ายมากเลยนะตอนเขาลูบหัววันแรกนะครับวันแรกใช่
แต่ล่าสุดเรามาถ่ายจีด้วยกันน้องมันโถ
ทำได้ยังไงนะ
ทำหน้าแบบ แล้วก็จะกระโดดหนีผม
<laughs>
ก็ต้องไปเจอบ่อยๆไง
ต้องมาเจอบ่อย
เออน้องก็จะได้
อ่า
ชวนสิ
ชวนซิ
ชวนไปเจอหน่อย
ชวนไปเจอเหรอที่ห้องเรามีมอนสเตอร่าใบด่างนะ
ๆอ่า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  อ่าเออ มีค่าขนมให้น้องไหมล่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวซื้ออาหารไปให้ละกัน
เออ
ให้เป็นเงินกลัวไม่ถึงน้อง ครับ
เอออ่ะเดี๋ยวนอกจากนี้ก็จะมีแฟนมีตด้วย
แฟนมีต
แฟน
อ่ะ
ประเทศ
มี
ครับ
ฮ่องกงกับไทเปของเฟิร์ส
ใช่ครับฮ่องกงไทเปครับ
ครับใช่ครับที่ฮ่องกงกับไทเปต้นเดือนหน้าครับก็ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเตรียมตัวซ้อมกันแล้วครับใช่ครับ
ครับ เตรียมตัวกันแล้ว ใช่
บินสองประเทศติดๆกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความพิเศษแตกต่างกันยังไงคะ
จริงๆเป็นครั้งแรกที่พวกเราไปตรงนั้นด้วยครับก็ทั้งฮ่องกงและไทเปเลยก็รู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วอุ้ยมัน
ครับ
spoil ได้ปะ
ฮะ
spoil ได้ปะ
ไปเหอะเปิดเราหลายรอบ
อ่ะไป
ได้แล้วนะ
เราหลาย
เออผมว่าผมเป็นคนขี้โป๊เหมือนกัน
spoil นะ
เออเราโป๊หลาย
นะ
เออ
รอบแล้วเฟิร์สไม่
ใช่
คุณตอบแล้วกันผมไม่ตอบเลยละ
เป็นไรหรอก
อะไรคุณจะ spoil เรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะก็ตังก็ตัง
ไอ้นั่นอ่ะ
ฮะ
เพลงอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อเพลงก็
ภาษาเพลงภาษานั้นต้องมา
เพลง
ใช่ใช่ครับใช่ก็จะมีแบบเปลี่ยนภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออโชว์ก็อาจจะแบบเป็นโชว์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็
ใช่ครับ ยังไม่เคยเห็นครับ
ตื่นเต้นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้บินแบบยาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ครับสองประเทศติดครั้งแรกก็ตื่นเต้น
ครั้งแรกที่ร้องเพลงภาษานั้น
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
แฟนๆที่นู่น feedback ขนาดไหนพอรู้ว่าเราจะไป
โอ
เหมือนบัตร้จะขายหมดแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเราสองคนเป็นอย่างดีครับก็พวกเราสองคนนะครับจะตั้งใจเติบโตไปเป็นอย่างดีครับ
บัตรโซเอา ครับใช่ใช่ ครับ
แต่เวลาที่โตเต็มที่นะ
เออเดี๋ยว
ครับเติบโตเต็มที่ครับ
ครับ
เออ อ่ะ
โอ
โอ
ครับ
เค
เค
ผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฟิร์สข้าวตังครับพี่เฟิร์สนะพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูป
เฟิร์ส